พิมพ์ยืนองค์ละ2,000ใช่ไหมคะ
2,500จ้ะ
2,500
จ้า
ตรงนี้มันมีลานตรงคอหน่อยนึง พี่ถ้าพิมพ์ยืนเนี่ยองค์ละ2,000ได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้จ้ะ ผมซื้อมา2,000 กว่าบาท
หรอ
จ้ะ
อันเนี้ยค่ะคือพี่เดี๋ยวนะ เห็นพระสีองค์นี้ เนี่ยอันนี้ถ้าเอาหมดเนี่ย2,000ไม่ได้เหรอคะอันนี้ก็องค์ละ2,500
ไม่ได้จ้ะ
แล้วลดได้เท่าไหร่คะเนี่ย
ลดไม่ได้เลยจ้ะ
โอ้ไม่ได้เลย
ลดจากเดิมมาแล้วจ้ะได้จ้ะ
โห นะพี่บอล
เอา5,000
โอ้
เฮ้ย
ต่อแล้วพี่เขาไม่ยอมลดให้เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยหมดเนี่ยพี่เขาไม่ยอมลดให้เลยเขาไม่ยอมลดให้เลยเขาไม่ยอมลดให้เลย
ซื้อไปหมดเลยเมย์ซื้อไปหมดเลยเมย์ซื้อไปหมดเลยเมย์ เดินไม่เจอแล้วแหละเมย์ต้องซื้อแล้วแหละ เชื่อพี่
ราคาแน่นเดียวพี่บอลเขาไม่พี่เขาไม่ลดให้เลย
ฮะ เท่าไหร่
เนี่ยโอ้โหนี่เอาองค์ละ3,000นี่3,500อันนี้องค์ละ2,500อันนี้เท่าไหร่นะคะเนี่ย
เท่ากันเท่ากันนี่เท่ากันนี่แกงนี้เลย
เท่ากัน 2,500
เอาอย่างนี้ดีกว่าซื้อหมดทีเดียวเลย
เนี่ย ไม่ไหวเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้ก๊อฟมันลดอีกหน่อยหนึ่งก๊อฟลดให้น้องสาวหน่อย หมดเลย
คนตลาดพลูแล้วไม่ซื้อพระตลาดพลู
อ้าวสวัสดีค่ะ
เป็นไง
อะไรเนาะ คนตลาด
ซื้อไปตั๋วกัน
เดี๋ยวนะ
พลูไม่ซื้อตลาดพลูแล้วซื้อพระอะไร
อันนี้ได้ขายได้เนี่ยพวกนี้ขายได้ขายได้ง่ายเนี่ยพวกนี้ขายได้หมด
แล้วพวกไหนขายไม่ได้
นั่นน่ะ
อันนี้มาตรฐานเจอ
พวกไหนขายไม่ได้
มีอะไรปะเนี่ย
ทั่วไป
ฮะ ไม่มี
เนี่ย
ขยันหน่อยดิ
มาข้างหลังวันนี้
มา
นะ ไป
กลัวเลย
ไม่ไปข้างหลัง
เนี่ยขยันหน่อยดิ ผมไม่มีของขาย
แล้วอันนี้2,500นี่นะคะ3,600องค์ตรงนี้แล้วก็บวก2,500นะคะเป็น 20,500นะเดี๋ยวขอโอนให้นะคะ
จ้าจ้า จ้า